หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ สกาวาทีถามว่า บุคคลผู้ไม่มีความคิดอย่างไร ก็มีวาจาได้หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า วาจามีจิตเป็นสมุฏฐาน เกิดร่วมกับจิต เกิดขณะเดียวกับจิตมิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีกล่าวว่า หากว่า วาจามีจิตเป็นสมุฏฐาน เกิดร่วมกับจิต เกิดขณะเดียวกับจิต ก็ต้องไม่กล่าวว่า บุคคลผู้ไม่มีความคิดอย่างไร ก็มีวาจาได้ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด สกาวาทีถามว่า บุคคลผู้ไม่มีความคิดอย่างไร ก็มีวาจาได้หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า บุคคลไม่ปรารถนาจะกล่าวก็กล่าวได้ ไม่ปรารถนาจะแถลงก็แถลงได้ ไม่ปรารถนาจะร้องเรียก ก็ร้องเรียกได้ ไม่ปรารถนาจะพูด ก็พูดได้หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า บุคคลปรารถนาจะกล่าวจึงกล่าวได้ ปรารถนาจะแถลงจึงแถลงได้ ปรารถนาจะร้องเรียกจึงร้องเรียกได้ ปรารถนาจะพูดจึงพูดได้มิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีกล่าวว่า หากว่าบุคคลปรารถนาจะกล่าวจึงกล่าวได้ ปรารถนาจะแถลงจึงแถลงได้ ปรารถนาจะร้องเรียกจึงร้องเรียกได้ ปรารถนาจะพูดจึงพูดได้ ก็ต้องไม่กล่าวว่า บุคคลผู้ไม่มีความคิดอย่างไร ก็มีวาจาได้ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง ปรวาทีถามว่า ไม่พึงกล่าวว่า บุคคลผู้ไม่มีความคิดอย่างไร ก็มีวาจาได้หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า บางคนที่คิดว่าจักกล่าวอย่างหนึ่ง ก็กล่าวเสียอีกอย่างหนึ่ง คิดว่าจักแถลงอย่างหนึ่ง ก็แถลงเสียอีกอย่างหนึ่ง คิดว่าจักร้องเรียกอย่างหนึ่ง ก็ร้องเรียกเสียอีกอย่างหนึ่ง คิดว่าจักพูดอย่างหนึ่ง ก็พูดเสียอีกอย่างหนึ่ง มีอยู่มิใช่หรือ สกาวาทีตอบว่า ถูกแล้ว ปรวาทีกล่าวว่า หากว่าบางคนที่คิดว่าจักกล่าวอย่างหนึ่ง ก็กล่าวเสียอีกอย่างหนึ่ง ละถึง คิดว่าจักพูดอย่างหนึ่ง ก็พูดเสียอีกอย่างหนึ่ง มีอยู่ด้วยเหตุนั้นนะ ท่านจึงต้องกล่าวว่า บุคคลผู้ไม่มีความคิดอย่างไร ก็มีวาจาได้ นยถาจิตตัสสะ วาจาติกถา จบ